อ่าอธิบายกัน
ตามเลยนะ
ก็ไม่มีอะไรคือ
อ้าวชื่อร่วงชื่อร่วง
ของพี่หล่นของพี่หล่น
ชื่อใครชื่อใครคนระวังอย่าบังโน้ตนะ
จับแล้วถัดไปแค่สี่คนอ่ะ คนแรกอ่ะ ถ้าจับแล้วถัดไปสี่คนถ้าไม่แลกก็คือหมดสิทธิ์แรก
อ๋อว่ายังไงก็ต้องบังคับแลก
บังคับแรก
บังคับแรกภายในสี่
ภายในสี่
ในช่วงสี่
ในช่วงสี่คน
ต่อจากเรา
อ๋อแต่คนอื่นก็ยัง sequence เดิม
ใช่ใช่
สี่คนคือนับคนแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็คือจะมีของขวัญอยู่สี่ชิ้น
ให้คุณเลือก
ให้คุณเลือกคุณก็เลือกแค่สามชิ้นเพราะหนึ่งชิ้นก็คือของตัวเองอยู่แล้ว
ทุกคนมีสิทธิ์ได้หนึ่งครั้ง
ทุกคนมีสิทธิ์ได้หนึ่งครั้ง
พอคนที่ห้า
คนที่
จับขึ้นมา
คนที่ห้า
สามารถแลก
ห้าหกอ่า คนที่ห้าแลกได้หมด
ก็เหมือนกัน
ก็เหมือนเดิมก็จะไปวนเหมือนเดิม
แต่คนที่สองอ่ะก็คือถ้าไม่แลกก็
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
อ่า
แล้วต้อง present อะไรเปล่า
present ของขวัญของตัวเองเหรอ
ไหมเออ
อ๋อเหมือนปีที่แล้วเหรอ
แต่ปีที่แล้วไม่ได้มีธีมปีที่แล้วมีธีมนี่ว่าของขวัญจะต้องเป็นยังไง
ก็ต้อง present ตอนจะมอบเดี๋ยวลืม
ว่าอันเนี้ยใช้เดินทางได้
เล่าให้ฟัง
เอางี้อย่างน้อยต้อง present ประโยชน์ของมันที่คนรับแล้วเนี่ย
เออก็แค่นั้นก็บอกแค่นั้น
อยากจะรับมัน
อ่าจับเรียกหาคนแรกก่อน
คนแรก
จับเลย
นั่นนะ
ผู้ทรง
สาธุ
ไม่อันนี้คือจับของคนที่จะเป็นคนแรก
ใช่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 
ก็แน่เลยเชฟอะไรอ่ะ
โชคดีมาก
เปลี่ยนกันไม่หมด
ไปตรงนู้นดีกว่าจะได้อยู่ในกล้อง
โอ้โหคือไม่ต้องซีเรียสว่าใครจะแลกเราไปว่าเถอะ
มันไม่แล้วไม่มันไม่รู้หรอกอะไรอ่ะ
แต่ว่ามันต้องแกะนะ
ต้องแกะเลยไงคนที่คนที่สองสามสี่เขาก็ต้องรู้ว่าคนคนแรกได้อะไร
พี่รัฐครับ
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลยมอบก่อนมอบก่อน
present ก่อน present
เดี๋ยวลงไม้จับ
เอาจับของตัวเองไม่ได้
โอเคไหม
โรบินสัน
โอเคไหม
นี่ไงพี่ทำอยู่
present ของก่อน
แต่พูดยังไงคือก็คือพี่รัฐถึงจะแลกกับคนอื่นได้ใช่ไหม
เฮ้ยเราไม่ต้องแกะดิ
แลก
แลกแบบนี้
ได้
ตอนได้เลย
เดี๋ยวพี่รัฐจะเป็นคนจับต่อ
ใช่
ใช่
อ่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่เชฟให้พี่รัฐเหรอวะ
present
ไม่ใช่
เชฟจับได้ของใคร
ไอ้เจี๊ยบเนี่ยทำให้ไม่งง
กติกาที่เพิ่มก็งงอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้ต้องโม้ก่อนใช่ไหมว่าอันนี้ตอนที่ไปซื้อเนี่ยนะคิดเลยว่าเนี่ยมันเหมาะสำหรับรักเที่ยวยิ่งชีพ
เอาอีกแล้วคำนี้กูเจ็บกันแล้ว
มันเหมาะมาก
เลยนะกับรักเที่ยวยิ่งชีพมันเอาไว้ใช้ยามที่เราไม่ได้คิดว่าเออเราก็ไม่ได้คิด
อนุบาลคงไม่หรอกพี่รัฐคงไม่ทำ
แลกไหมแลกไหม
เวลาเวลาที่เราเดินทางแล้วเราไม่รู้จะไปพึ่ง ใครเนี่ยเราจะพึ่งมันได้
พึ่งกันได้
กระเป๋าโดเรมอนนี่หว่า
มันคือเงินนั่นเอง
จอนแกะเลยแกะ
ห้าร้อยบาท
ปกติเราแกะเลยเหรอวะ
มันมัน
แกะเลยแกะเลย
ไม่แกะดิแล้วหลอกหลอกเขาแลกไป
ปกติเรามาแกะ
ต้องสี่คนถ้างั้นก็ต้องสี่คนหรือเปล่า
คนสุดท้ายเราแรกครั้งที่แล้ว
แกะแรกอ่ะใช่ต้องแกะเลย
ไม่งั้นอีกสี่คน
ไม่ดิถ้าถ้าแกะเลยมันจะรู้มันก็รู้ดิ
ไม่
เออ
ก็รู้สิจะอยาก
แต่ว่าจริงๆต้องแลกเอามันนะที่แลกแบบไม่รู้
เพราะที่สี่คนนี้ต้องรู้ว่าชิ้นนี้คืออะไร
มันควรจะแลกแบบไม่รู้
แรก
จริง
มันต้องแลกแบบไม่รู้
ต้องแลก
ต้องแลกแบบไม่รู้ใช่
ใจกันไปเลย
มันถึงมันถึงจะสนุก
เราไม่หลอกกันอยู่แล้ว
เราไม่รู้ก็ดีนะไม่รู้ก็ดีนะ
ใช่ต้องไปจาก present แล้วคุณอยากได้จริงหรือเปล่าต้องอย่าแกะ
ไม่รู้
ถ้าแกะก็รู้หมดก็หูตาโตเลย
เออ
นี่มันรู้แหละ
แต่เจ๊ก็ยังบอกว่าอยากได้ไง
นี่ก็รู้แล้ว
โอเคต้องไม่ต้องไม่แกะ
มีลุ้นให้มีลุ้นไงให้มีลุ้น
ใช่ค่ะเราไม่แกะ
แล้วใครเอากระมัง
แกะพร้อมกันไม่แกะ
เออ
แล้วพี่เอกพี่โอ๋ไปยืนปื้มอยู่ตรงนี้ไง
ไม่แล้วอันนี้
ยืนฟินอยู่
อันนี้พี่รัฐ
แก่แล้วถูกใครจะเอา
เออใช่
ใช่
งั้นแรกคืนเลย
ไม่คืน
ปู
อันนี้
อันนี้เหมาะกับรักเที่ยวยิ่งชีพมากเลย
อันนี้เหมาะกับเอ่อวัยรุ่น
ใส่
พี่เล็กไม่เอาละแม่ชีแม่ชีกูไม่เอาละสละสิทธิ์
ไม่เหมาะกับวัยรุ่นใส่แล้วเท่แล้วก็
จีสติง
เท่ของใครเท่ของไอ้ปุ๊กอ่ะ
ไม่ใส่แล้วเท่จริงๆเหมาะกับทุกคน
วัยรุ่นอ่ะ
อะไรนะ
โวยวายสุดไปรุ่นตอนปลายโวยวายอยู่คนเดียว
ยังก็ตัวเองได้
เอาวัยรุ่นตอนปลายก็ได้อ่ะสามารถใส่ได้นะคะ ก็เหมาะกับพี่รัฐด้วยแหละแล้วก็รับไปก่อน
โอเค
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ปีใหม่หาอะไรไม่ใช่
ฉันบอกเพื่อนที่ปีใหม่เพื่อนฉันด่าอยู่นะปีใหม่อะไรวะ
จบแล้วนะ
ปีใหม่ยังไม่ได้จับฉลาก
อ๋อ
บอกว่ามึงทำอยู่ที่นี่ไงป้าสิป้า
ต้อง present ไหม
ต้องกระจาย
มัน safety มากเลยมันมีระบบป้องกันไฟเกินป้องกันไฟดูด
มันแพงด้วย
แล้วมันแพงด้วยที่สำคัญคือ
ใช่
ที่เขาไม่มีน้ำใจไม่ได้เลย
คนพานายังอยากจะได้เลย
กำลังอยากได้อยู่พอดีขอบคุณนะคะ เรามึงอ่ะ
เอาเลย
เออ
เอาแล้วไม่มีใครไปยื่นให้มันเลยเหรอมึงช่วยตัวเองแล้วกัน
ฮะขอลองน้ำก่อนนะ
สมัยด้วย
ไอ้นี่
จะแลกกันตอนไหน
ยัง
จะแลกกัน
สียังเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเองเอาคนสี่
อาจจะอยากได้กลับคืนมา
ของนางพยาบาลคู่กับทหาร
อันนี้จริงควรจะเหมาะกับตาลนะไม่เหมาะกับโอ
โอเคครับพี่
อันนี้ไว้ถือสะพายสวย
อ่ะได้ขอบคุณครับผมครับ
แล้วเมียให้เมีย
จอน
ตกลงยังไงให้
เราต้องยังไงต่อ
ๆแลกเลยไหมจอนจะแลกไหม
ไม่ใช่
นี่คือให้ให้คนเดียวหรือว่าไง
จอยเป็นคนสุดท้ายไง
ตอนนี้สิทธิ์นี่เป็นของใครเนี่ย
เนี่ยครบสี่คนแล้ว
นี่ไงหนึ่งสองสามมาแลกได้
ก็ถึงได้บอกว่าถ้าคนที่สองอะอยากได้ของคนที่หนึ่งก็แลกเลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนที่สองไม่ได้อยากเปลี่ยน
ถ้าเขา
คงไว้
ถ้าเขาเก็บไว้เป็นแลกรอบหน้าไปแลกรอบหน้า
ไม่ได้เลย
ไม่ใช่แต่แต่เราจะให้สิทธิ์คนที่หนึ่งไม่ใช่เหรอที่บอก
เฉพาะ
คนที่หนึ่งเท่านั้น
เออ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปขอ
ว่าคนที่หนึ่งเนี่ยของสี่ชิ้นเนี่ยจะแลกไหมใช่ไหม
อืมอ่า
คนที่หนึ่งจะรอจนกระทั่งทุกคนกลับได้หมดทุกอย่างแล้วเขาจะสามารถแลก
นี่คนที่สองคนที่สามคนที่สี่ถ้ายังไม่แลกก็ได้รอกลับ
เออรอรอบหน้า
อืม
ตอนจะเท่ากับรอบที่สิทธิ์ของใครเนี่ย
อะไรโรสตอนนี้ทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์นะครับใครจะแลกเลยก็ได้ถ้าแลกแล้วก็จบ
ก็ก็ถ้าอย่างนั้นก็คือจับให้หมด
ถ้าวันนี้คือ
แล้วใครจะเอาของใครก็ชี้แต่ถ้าใครต้องการชิ้นเดียวกันนะ
ใครต้องการก่อนก็แลกก่อน
เขาบอกว่าตอนนี้เป็นเสียงคนที่สอง
งงเลย
เออ
ตอนนี้เป็นเสียงพี่รัฐใช่ไหม
ปกติมันต้องเป็นสิทธิ์ของคนที่ที่สองที่จะแลกกับคนที่หนึ่งหรือไม่ถูกไหมเสร็จแล้วเนี่ยพอคนคนที่สองเนี่ยไม่คิดจะแลกก็จะเป็นสิทธิ์ของคนที่สามต่อคนที่สามจะขอแลกกับคนที่หนึ่งคนที่สอง
ก็ได้
แต่ถ้าไม่แลกเองก็จะเป็นสิทธิ์ของคนที่สี่ว่าจะขอแลกในสาม
ขึ้นกระดานเลยขึ้นกระดานขึ้นกระดานขึ้นกระดาน
เออ
ขึ้นกระดานขึ้นกระดาน
คนที่สองจะแลกไหมของคนที่หนึ่ง
อ่า
ไม่แลกคนที่สาม
ไม่แลก
คนที่สาม
เอาไว้สองชิ้นดีนะ
แลกสองชิ้นนั้นไหม
อยากไปแลกรอบหน้าได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
สองช้อนสองอะไรไง
จะได้แค่ไหนว่าสองคนนี้
อย่าแลกเลยของดี
โอ้เอาไหม
แล้วแต่ตัวเองอ่ะ
ตัวเองพูดตัวเองว่าเพราะซื้อของไปรู้จัก
แล้วผมก็ต้องรออีกรอบนึง
ไม่ก็เนี่ยโอมจะต้องดูสามคน
ว่าจะแลกไหมกับใคร
โอเค
บ้านเราก็มีแล้วอ่ะ
มึงระวังมึงจะได้ในมืออีกกองทัพบก
แล้วหล่อนคิดว่าหล่อนจะได้เหรอเนี่ย
เพราะว่ามันบอกว่า มันจะเอาอันนั้นมาแลกแล้ว
เอาเลย
คุณแลกเราแน่เลยอ่ะ
ก็ไม่มี
แต่จอย
พอไม่แลกก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว
ใช่
ถ้าอันนั้น
อ่า
แต่จอยังมีสิทธิ์สุดท้ายถูกป่ะ
จอนก็อยากได้คืนก็ได้
วันหลังเราควรจะต้องซื้อสิทธิ์ก่อน
เขาก็เรียกกลับมา
แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้คนแรก
ทำไมไม่เป็นผมเลยไหมเนี่ย
ใช่แลกได้หมด
มึงอย่าพูดมันจะแลกได้อยู่
มันนั่นแหละ
มึงอย่าพูดอย่าเพิ่งดีใจไปมันยังมีสิทธิ์อยู่
เฮ้ยกระเป๋าใบนั้นน่ะมันสวยจริงๆนะไม่มีคนอยากได้เลย
พี่รัฐล่ะพี่รัฐไม่แลก
พี่แรกไม่พี่แรกไม่แลกไง
มีสิทธิ์แลกได้แค่ของตัวเองกับ
ใช่ไม่เอาแล้ว
อ่าต่อไปคนที่จับได้ชื่อใครนะเอาอาซินดี้อาซินดี้
มีสิทธิ์แลกของ
ได้หมดเลย
ก่อนหน้านี้
เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วโอเค
อยากอยาก
ฉะนั้นตอนนี้ระวังไว้แค่จอนคนเดียว
คนแรกก็
แต่ตอนแรก
อะไรอะไรก็ได้
ใช่
ได้ของพี่เล็ก
ไม่ไม่แต่ตอนแรกไงตอนแรกคือคนแรกแรกใครไม่ได้
พี่ของใหญ่อะ
ของใหญ่
ของใหญ่แต่โบไม่ใช่
คอนโดซินดี้มาก
เออ
แล้วก็อย่าไปแลกกับใคร
ใช่ไม่ควรจะแลกกับใคร
นี่
แล้วอย่าให้ใครมาอ่านแรก
แล้วก็ไม่มี
แต่ของคนอื่นก็บางบางคนก็เหมาะนะเออใช่
ตัวมันเป็นอะไรอ่ะ
ใช่แต่พี่ว่าซินดี้ก็เหมาะ
ของใหญ่อะรู้ไหมว่าเป็นของใหญ่เหมาะกับพี่ต้อ
เรา
ของใหญ่เหมาะกับพี่
เออเพราะเราตัวเล็กเราชอบของใหญ่
เราใช่ไหม
พีพีเข้าไปแล้ว ออกมาเพราะน้องหลับอยู่
ซินดี้แลกก็เปล่าอ่ะเอออย่างนี้
เออซินดี้จะแลกกับใครเปล่า
ซินดี้แลกไหม
หรือซินดี้อยากได้ ปันจิตเข้ามาร่วมวงก่อน
อ๋อของใหญ่ก็ได้นะ ไม่เอาแรกดีกว่ามันถึงจะสนุกจะเอาฝั่งไหน
แสบจริง
เอาของมากลงไป
กูไม่ชอบของเล็ก
อ๋อ
เฮ้ยทำไมมีซ้อนสองอันนะโอเคโอเค
ๆจอนไม่ไม่ใช้สิทธิ์เลยเหรอ ใช้เถอะ
ไม่เขาใช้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 
ทำไมของเจี๊ยบไม่ดียังไงบอกกับการเดินทาง
เจ๊นั่งเงียบเลย
เจ๊แรกเลยป่ะครับ
present ค่ะ present
ไหนมา present สิ
ไปซื้อที่อีเกียมา
เฮ้ย
ของอันนี้นะคะ
อีเกีย
เขาถุงถุงให้ป่ะถามว่าก่อนถุงให้ป่ะ
รักเที่ยวยิ่งชี
พี่
เออมันรักเที่ยวมากเลย
พี่ไม่ต้องไปฟังหรอกพี่มองค่อยของเจี๊ยบ
เข้าหูแซ่จะลูก
เออ อะไรก็ได้ให้มันจบจบๆไปว้าว
พี่เล็กนะ อันนี้มันก็วัยรุ่นนะพี่เล็กนะ
อ้าว
ฉันควรจะเชื่อดีไหมอ่ะ
เขากำลังบอกคุณนายว่าไม่เหมาะกับพี่
ถุงกับชุด
แลกไหม
หรือจะไปแลกของวัยรุ่นอันนั้นน่ะ
เอาแล้วเป็นรุ่นจริงนะ
ย้ำย้ำ
ฉันใส่ได้ไหม
ได้
อุ้ยได้อยู่
ฉันรู้แหละต้องเป็นบิกินี่แน่เลย
ถ้ายังไม่แลกมันก็หมดสิทธิ์แล้วใช่ป่ะ
ใช่
แต่ยังไม่ครบสี่
เราไม่แลกหรอกไม่มีใครทำร้ายชีหรอก
ยังไม่
ไม่มันวนตาม
ไม่ต้องสี่แล้วต่อไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
ปกติแล้ว
อ้อมในขอหลอดไฟไปดูซิใครวะ
นั่นน่ะร้านไฟ
ขอชมหน่อยเนี่ย
ผมพนานะ
แต่ฉันก็เพิ่งซื้อไปนะที่บ้าน
เออเหลือใช้ไม่ต้องเอาไปหรอก
แต่มันแพงนะ แต่มันน่ากลัวมากนะมันไม่น่าไฟที่น่าไหม้คอนโดนะ แต่อันเนี้ยกลัวจังเลยมาหักมาที่กูเนี้ย
พี่เล็กเขาอยากได้แล้วต้องแลก
ฮะอะไรนะ
ก็ไม่มันเหลือใช้ก็ไม่ต้อง
เขาอยากได้ต้องแยกแลกแยก
ใช่
อยากได้กลัว
ทีนี้มันมี
คือใช้ไม่ใช้กูไม่รู้อะแต่กูอยากกูไม่อยากได้หรอกกูต้องแลกเพื่อความสนุก
แกล้งคน
ให้จับในนี้นะ
ใช่
มันอยากได้มันต้องไม่ได้
เออใช่
อยากให้ใครมีความสุข
มอน
โอ้ยได้ของคุณภาพมั่นใจ
เล่า
ทำไมได้ของดีอ่ะ
เหมาะกับนักเที่ยวยิ่งชีพมากๆเลย
ไหนครับมา
โดนหยิก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
หาแม่หาแม่
ใครใครทำ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใครทำใครทำใครทำ
แล้วด้วยแหละ
ปลาครับ
ใครทำ
โฆษณาข้ามด้วย
ใครท
โฆษณาค่ารายการ
เอาเหมาะกับการเดินทางเหมาะกับการเดินทางไม่เดินทางก็
ไฟ
อยู่ที่ออฟฟิศก็เหมาะ
ำทำพี่เขาเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิคะเราไป
แลกไหมคะแลกไหมคะ
เอามาเจ๊นิดนึง
เอาอีเกียขึ้นไหม
อันเนี้ยเหมาะกับทุกคนเลย
จะไปเจี๊ยบเป็นท่าไหนชอบของใหญ่
ที่สูงลงมา
มองอยู่มองอยู่
เฮ้ยแต่ของบนโอเค
เออใช่
โอ้โหปกป้องกันแล้วกัน
แต่ว่าอาจจะเสียใจปีนี้
อาจจะตัดตัดสินใจปีนี้เนี่ย
น่าจะเสียใจปีนี้ว่ะอ้าวพี่ชัยมน
ไอ้ปักกันใช้ได้เนี่ย
ได้ของใครจะได้ของสามีนะคะ
ได้นะ
พี่ปุ้ม
อ้าวบอก
มน
บอกว่าจริงเขาบอก
จริงมาก
จริง
ไม่ได้ใครเลย
อย่าไปให้ใครด้วย
ไม่ให้
ดีมากดีหรือเปล่าไม่รู้ เราเน้นราคา เออแต่ดีแต่ดีแต่ดี
สี่ห้าเก้า
มันดียังไงเราบอกกับใครล่ะ
เมื่อนี่สามเท่าราคาสามเท่าของที่จับฉลากกันนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ก่อนลดหรือเปล่าคะก่อนลดหรือเปล่า
ไม่ลด
เดี๋ยวเดี๋ยววีรสุ
ของดีเหมาะกับ
คือครัวเรียนเนี่ยก็มีอุปกรณ์เรียนสุดเยี่ยมเลย
คาดว่าจะยังไม่มีนะถ้าเข้าไปเนี่ย
แลกไหมแลกไหม
แลกปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใครเลย
แล้วพี่ว่าจะได้เหรอคะ
แน่
ตัวเองหมดสิทธิ์ไปแล้ว
เฮ้ยกูจะเอาอีเกีย อีมึงระวัง
มึงของวัยรุ่นนะ
พี่โอ
ไม่แกได้พี่โอทุกทีเลยอ่ะ คนมันคู่กัน
มันต้องดี
เดี๋ยวพี่แซค
อันเนี้ยไม่
หันไปหากล้องด้วย
พี่โอพี่โอหันหน้า
ครั้งที่แล้วบอกได้ว่ามันเหมาะอะไรกับใครใช่ไหมครั้งเนี้ย
ไม่เหมาะกับใครเลย
กลุ่มเนี้ยไม่เหมาะกับใครเลย ที่ซื้อที่ซื้อเนี่ยผมว่ามันสวยดีอ่ะแต่ถามว่ามันเหมาะกับใครไหมเนี่ย มันไม่เหมาะกับใคร
มันมันดีเกินไปใช่ไหม
มันไม่ดีไม่ดี
เราไม่ได้อย่างแรกของมึงอะ
เอาอีเกีย
คาดว่าปีนี้อีเกียจะมาแต่ขออันนี้มาบ้างปีนั้นยังมีเหมาะกับกูด้วยเป็นมือหมีเนี่ย ยังเหมาะกับกูคนเดียวแต่นี่ไม่เหมาะเลยเหรอพี่
ดูแล้วอ่ะไม่
ไม่เหมาะกับใครเลยพี่โอบอก
ไม่มีใคร
มันเหมาะกับพวกไม่แต่พวก
ก็ยังไม่
ก็ไม่เหมาะแรกเลย
ปักเลย ปักปัก
โอปักก็น่าสนใจ เหมาะกับพี่เจี๊ยบไหมฮะ
ไม่อะ
ไม่เหมาะ
เหมาะกับพี่เล็กไหม
ดูแล้วมันมันสวยดีแต่ว่า
สวยดีเฉยๆหรอ
ผมไม่เคยเห็น
มันเหมาะพี่โอป่ะ
ผมไม่ใช้แน่
พี่โอซื้อทำไมอ่ะ
สวยดี
บอกพี่เล็กก่อน
มันสวยดี
สวยจริง ไม่ก็ไม่
ต้องเดาต้องเดา
โอ้ไงแล้วมันเบาๆอ่ะฮะ
ไม่ใช่สิทธิ์ก็ไม่
อีปุ๊กมา
หมดเดี๋ยวหมด
เอาละมึงก็รับผิดชอบการทำของหัวไป มึงไม่อยากได้ของหัวมึงหรอ มึงอะทำไมเป็นคนแบบนี้
มันไม่บอก
บอกกูที่ไหนล่ะ
พี่ก็บอกว่าสวยดีเหมาะจะไปอยู่ที่บ้านพี่เนี่ยดีแล้ว
พี่โออาจจะแลกคืน เราจะเอาไปทำไมไม่เหมาะกับเขาด้วย
พี่โอบอกไม่บอกกับผมอะ
เชฟ
อุ้ยของจอน present ด้วย
เหมาะกับรักเที่ยวยิ่งชีพ
บอกไปนะ
รักเที่ยวยิ่งชีพ
ประโยคเดิม
เล็กๆอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้นมา
แรกเลย
เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นมา
แรกแล้วว่ะ พี่อาจจะเป็นหมอนลม
นั่นแหละเลยคิดตรงแรก
อาจจะเป็นตุ๊กตายางก็ได้
ของของพี่กันแรกครับพี่
พี่เดี๋ยวผมดูให้
โอ้ยมันเกี่ยวอะไรไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์
เงียบไปเลย
มองเนี่ยโอ้โห
เครียดเลย
อีเกียอีเกีย
ปีนี้ขึ้นแท่นปีนี้ขึ้นแท่นมีคนแรกอ่ะ
ไม่ไม่ก็
เอาจับไปแล้ว
เอาแต่จอจับไปแล้วอ่ะ
ก็เหลือเหลือต้องแลกกันแล้วต้อกับของใครอ่ะ
ก็มีแขกอีก
สามเหลือสาม
มีแขกอีกคน
เขาใช่เลยเหลือแขกคนนึง
เออไม่ได้
ต้องจับต้องจับ
ต้องจับ
ต้องจับต้องจับก่อนล่ะ
มีแขกคนนึง
ก็ก็ต้องจับเหมือนคนเริ่มอ่ะว่าจะเริ่มจากใครสามคนเนี้ย
อ่ะ
แบตจะหมด
อ่ะฉันจับให้ก็ได้ว่าใครเริ่ม
ว่าใครจะเป็นคนจับ
เพราะนี่มันของผมไง
เพราะเจ๊จิตบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ต้อ
ต้ามาเริ่ม
พี่ต้อจะขยับก่อน
งั้นก็ไม่เอาของพี่ต้อใส่ไปดีกว่าแล้วก็ใส่ทีหลังจะได้ไม่ซ้
ไม่รู้เลยว่าของใคร
ได้หอยแขกแน่เลย
ำเอ อ
ตุ๊ดว้ายของโน้ต
พี่เซ็นรอเลย
ไม่รู้สิ
โอ้มันเหมาะกับพี่มาก
ไม่บอกเหมาะจริงเหมาะเหมาะพี่ต้อพี่ต้อ
พี่ใส่ได้ไหม
เหมาะมาก
จริงเหรอ
บ็อกเซอร์แน่
พี่เสื้อผู้ชาย
แลกไหม
ได้ใครดีวะ
อันนี้ไม่บอกกับใครเลย
พี่อยากเสี่ยงเหรอ
แล้วจะถือไว้ไง
ของหมดแล้วของหมดแล้ว
จริงๆก็ชอบแบบนี้ชอบสีไง
เหมาะมาก
ใครจะมาแย่งของฉันหรือเปล่าโอ้
คืออะไร
แต่ฉันก็น่าจะถือได้นะโอเคโอเคเอานี้แหละนี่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 
โอ้ไม่สนุกเลย
โอ้ไม่หนุกเลยเนาะ
ต้องในกล่อง
อันนี้มันใหญ่ได้ด้วยนะพี่
ไม่มี
สนใจสองชิ้นนี้
พี่ชอบของใหญ่เหรอ
พี่คะพี่ได้ไปทันทีแล้ว
กลัวคนอื่นมาแลกของพี่ไง
ไม่มีหรอกพี่
พี่เอานี้เอา
ก็เหลือของแขกกับของพี่ต้อ
แต่ของต้อก็ไม่ใช่ไม่มีกระเป๋านะ